สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่695 วังหลินมีท่าทีเหน็ดเหนื่อยอยู่บนหลังของเจ้าอสูรโลกัน หากเจ้าอสูรโลกันขยายร่างคงใหญ่มาก แต่ตอนนี้มันหดลงมีขนาดราวหมื่นฟุต ถึงมันก็ยังเปล่งกลิ่นอายใหญ่ยักษ์ให้แก่คนที่มองเห็น แรงกดดันออกมาจากร่างของเจ้าอสูรโลกัน และจากสายตาเยือกเย็นโหดเหี้ยมของมัน เป็นความไร้ปราณีที่เกิดขึ้นจากความไม่แยแสต่อชีวิตและความตายของวัฏจักร กาลเวลาและทุกชีวิต ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดมีค่าเบื้องหน้าเจ้าอสูรโลกัน มันคือ เต๋าแห่งสวรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกธรรมล้วนมาจากมัน ไม่ว่าจะเป็นเซียนหรืออสูรดุร้ายตัวไหน พวกมันต่างก็ไร้ค่า เช่นเดียวกันกับแรงกดดันนี้ ก็ออกมาจากวังหลินที่กำลังนั่งอยู่บนหลังเจ้าอสูรโลกัน แม้เขาจะนั่งอยู่เงียบๆ แต่กลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาเสมือนเทพเจ้า วังหลินมีสายโลหิตเต๋าโบราณ สายโลหิตนี้สูงส่งมากยิ่งกว่าสายโลหิตของเหรียญเต้าเฟย แม้เขาจะเป็นคนจากโลกธรรม แต่สายโลหิตของเขา ทำให้สามารถเหยียดหยามผู้คนส่วนใหญ่ได้แม้แต่บนแผ่นดินเซียนดารา เจ้าอสูรโลกันเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ กล่าวให้ถูกคือมันไม่ได้ขยับไปไหน แต่เป็นโลกที่กำลังเคลื่อนไหว มันสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการในพริบตา เพราะทุกสิ่งที่นี่เป็นของมัน ขณะวังหลินนั่งอยู่ที่นี่ แขนขวาสัมผัสเจ้าอสูรโลกัน ภาพฉากเหตุการณ์ที่เขาปะทะกับเทียนหยุนก็ปรากฏในความคิด ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าอสูรโลกันที่ข้าจับเอาไว้ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเต๋าแห่งสวรรค์ เทียนหยุนก็เป็นส่วนหนึ่งของเต๋าแห่งสวรรค์ มีหน้าเราเขาถึงเชื่อมต่อในโชคชะตาแห่งสวรรค์ โชคชะตาที่เขาเชื่อว่าตัวเองอยู่ข้างใน ความจริงก็คือตัวเขาเอง วังหลินมองอสูรโลกันเบื้องล่าง และก็คิดสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกได้ เศษชิ้นส่วนที่มาจากแดนเทพบรรพกาลซึ่งราชันเทพสีรุ้งได้มา มันถูกใช้เป็นมิติเก็บของ ข้างในเขาค้นพบเต๋าแห่งสวรรค์ ดูเหมือนเขาจะพบกับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าข้างในด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีเข็มทิศอยู่ ทุกคนกำลังค้นหาเต๋าแห่งสวรรค์ เซียนเต๋าสีรุ้งผีเท่าจางและคนที่เหลือต่างกำลังค้นหาวิญญาณดวงที่สามนอกจากการประสานกันแล้ว ทั้งหมดอาจวางแผนไว้สำหรับเต๋าแห่งสวรรค์ และเพื่อให้ได้เศษชิ้นส่วนที่ราชันเทพสีรุ้งเคยได้มาบังเอิญว่าข้าได้กลายเป็นเจ้านายของเต๋าแห่งสวรรค์ตั้งแต่วันนี้ต่อไปข้าเป็นเจ้านายของมันข้าไม่รู้เรื่องของแผ่นดินเซียนดารานักแต่ในโลกแห่งถ้ำไม่มีใครสามารถขโมยมันไปจากข้าได้ เต๋าแห่งสวรรค์น่าจะสมบูรณ์มันถึงสามารถกลืนกินเหรียญเต้าเฟยเมื่อก่อนหน้าได้ข้าอยากเห็นเสียจริงว่าใครจะกล้าร่วงเกินข้าและกลายเป็นศัตรูคนแรกเพื่อโดนเต๋าแห่งสวรรค์กลืนกิน สัมผัสความมั่นใจทรงพลังผุดขึ้นมาในร่างวังหลินเขามองออกไปไกลดวงตาเปล่งประกาย วังหลินไม่ได้แผ่กระจายสัมผัสวิญญาณเขาเพียงแค่ให้เจ้าอสูรโลกันเร่ร่อนไปท่ามกลางดวงดาวเขาหลับตาใช้ฝ่ามือสร้างผนึกพึมพำเล็กน้อยก่อนจะลืมตาและกัดปลายลิ้นตัวเองพ่นโลหิตออกมาก้อนโลหิตสีแดงลอยอยู่เบื้องหน้า รักษาระยะกับเจ้าอสูรโลกันเบื้องล่าง โลหิตเคลื่อนไหวเรืองแสงแผ่วพราวระเบิดกลิ่นอายแผ่กระจาย ในเมื่อร่างอวตารแตกสลายข้าจะสร้างขึ้นมาอีกครั้งร่างอวตารนี้จะมีโลหิตของข้าเป็นแกนหลักและเดินสู่เส้นทางแห่งยอดเต๋า เพียงชี้นิ้วโลหิตเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมันขยายตัวออกและเปลี่ยนกลายเป็นร่างคนผู้หนึ่งแต่ดูเหมือนคนผู้นี้เป็นสีแดงเหมือนสร้างขึ้นมาจากโลหิต โลหิตข้ามีพลังแห่งเต๋าโบราณการจะสร้างร่างอวตารนี้ขึ้นมาข้าต้องแยกพลังเต๋าโบราณออกมาด้วยเรื่องนี้ไม่ถือว่ายาก วังหลินนั้นดวงตาส่องสว่างดวงดาวกลางหน้าผากในดวงตาปรากฏขึ้นพวกมันหมุนติ้วก่อเกิดเป็นพลังดึงดูด ร่างโลหิตเบื้องหน้าเริ่มบิดเบี้ยวพร้อมกับมีควันไหลสายถูกดึงออกมาและถูกดาวของวังหลินดูดซับกระบวนการนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วผ่านไปครึ่งก้านธูปกลิ่นอายเต๋าโบราณทั้งหมดจึงถูกแยกออกมา ร่างโลหิตตอนนี้ไม่มีกลิ่นอายเต๋าโบราณเหลืออยู่แล้ว ขณะที่กลิ่นอายเต๋าโบราณถูกแยกร่างโลหิตเปล่งประกายไม่นานนักแสงโลหิตก็เปลี่ยนไปร่างอวตารหน้าตาคล้ายวังหลินจึงปรากฏร่างอวตารนี้เสมือนกับเด็กทารกที่เกิดใหม่แม้จะเหมือนผู้ใหญ่แต่มันไม่มีวิญญาณมันมีเพียงแค่ร่างกายก่อเกิดวิญญาณ แบ่งวิญญาณส่วนหนึ่งของเขาเข้าไปสู่ร่างอวตารเมื่อเสี้ยววิญญาณเข้าไปวังหลินจึงรู้สึกเหมือนตัวเองและร่างอวตารได้ประสานกันดุจสายน้ำทั้งสองไม่มีความแตกต่างกันหลังเสร็จสิ้นทั้งหมดวังหลินดูเหน็ดเหนื่อยยิ่งขึ้นเขาค่อยๆหลับตาราวกำลังหลับ วินาทีที่ร่างดั้งเดิมหลับตาร่างอวตารจึงลืมตาตื่นเปล่งประกาย เขามองร่างอวตารที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอย่างสงบและชี้ไปบนท้องฟ้าแก่นแท้เปลวเพลิงที่ข้ารู้แจ้งซึ่งได้หายไปในความว่างเปล่าจงกลับมา วินาทีนั้นเมล็ดเปลวเพลิงปรากฏขึ้นรอบอสูรโลกัน มันปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆมองไกลๆราวกับดาวจักรดวงดาวกำลังถูกเผาไหม้ ทะเลเพลิงโหมกระหน่ำในดวงดาว ทะเลเพลิงเปลี่ยนกลายเป็นวงแหวนหมุนรอบวังหลินเปลวเพลิงไร้สิ้นสุดรวมกันมาจากทั่วดาราจักรราวกับคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังหมุนไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปลวเพลิงทั้งหมดเข้าใกล้วังหลิน ดวงตาเขาจึงเปลี่ยนกลายเป็นหลุมดำเข้ากลืนกินเปลวเพลิง ทะเลเพลิงจึงพุ่งเข้ามาในตาซ้าย พริบตาเดียวทะเลเพลิงก็หายไปอัคระแก่นแท้เปลวเพลิงปรากฏขึ้นในตาซ้ายของวังหลินแก่นแท้สายฟ้าที่หายไปในความว่างเปล่าข้าในฐานะเจ้าแห่งสายฟ้าขออัญเชิญเจ้าให้กลับมาหาข้า เขาสะบัดมือ ดาราจักรดวงดาวสั่นเทากลายเป็นคลื่นนับไม่ถ้วนกระจายไปทั่วทุกสารทิศเสียงดังกึกก้องไม่นานก็ดังขึ้นเรื่อยๆมันโผล่ออกมาจากทุกทิศทางเพียงไม่กี่ลมหายใจมันก็กบทับเสียงทุกอย่าง สายฟ้าไร้ขอบเขตปรากฏขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้าทั้งหมดพุ่งเข้าหาวังหลินอย่างรวดเร็วสายฟ้าทั้งหมดควบแน่นอยู่ในตาขวาของวังหลินประกายสายฟ้าพุ่งไปในดวงตาและทุกสายทำให้สายฟ้าโค้งเป็นวงรอบตัววังหลินพวกมันดูเหมือนกำลังส่งเสียงร้องดีใจ พอกลับมาหาเจ้านายของตัวเองไม่นานนักสายฟ้าทั้งหมดจึงหายไปเบื้องหน้าดวงตาขวาอัคระสายฟ้านิรันดร์ปรากฏขึ้นตาขวาทันที สองแก่นแท้เปลวเพลิงในตาซ้ายและสายฟ้าในตาขวาแก่นแท้รูปแบบนามธรรมที่ข้ารู้แจ้งในเต๋าความฝันพวกมันมีอาณาเขตและเป็นยอดเต๋าที่ข้าบรรลุในชีวิต แม้ทั้งหมดได้สูญสลายไปข้ายังสามารถเรียกมันกลับมาได้แก่นแท้รูปแบบนามธรรมชนิดแรกที่จะกลับมาคือชีวิตและความตายเขาอ้าแขนแขนซ้ายคือชีวิตแขนขวาคือความตายวันเวลาผ่านไปหัวใจแห่งเตาของข้าคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงแขนซ้ายของวังหลินมีควันสีขาวล้อมรอบเอาไว้พวกมันเรืองแสงขาวอ่อนนุ่ม มันคือพลังชีวิตของวังหลินและเป็นส่วนหนึ่งของการรู้แจ้งชีวิตและความตายที่เขาผ่านมาตลอด 2,000 ปี ขณะเดียวกัน ควันสีดำล้อมรอบแขนขวาก่อตัวเป็นก้อนแสงสีดำ ก้อนควันนี้เต็มไปด้วยความตายและเน่าเปื่อยราวกับสามารถแยกวิญญาณออกมาจากขุมนรกได้ เมื่อกลิ่นอายสีดำและสีขาวปรากฏพวกมันขยับจากแขนขึ้นไป จนรวมอยู่กลางหน้าผาก ผสมประสานเข้าด้วยกัน และหมุนเหมือนอักขระหยินหยาง แก่นแท้แห่งชีวิตและความตายกลับคืนมากลิ่นอายในร่างวังหลินระเบิดขึ้น ต่อไปเป็นแก่นแท้จริงเท็จ จริงและเท็จ เท็จและจริงดังนั้นคือชีวิต วังหลินนั้นคิดเงียบๆอารมณ์ความรู้สึกเรื่องที่เกี่ยวกับเทียนหยุน หลังเอ่ยปากร่างกายก็เปลี่ยนเป็นภาพมายาราวกับเขาไม่ใช่ความจริงโดยเฉพาะดวงตาเสมือนดวงดาวหากใครมองดวงตานี้คงตกสู่สภาวะสับสนเพียงข้าหลับตาทุกอย่างคือเท็จข้าลืมตาทุกอย่างคือจริงวังหลินนั้นพึมพำก่อนจะหลับฟ้าดินทั้งหมดเรือนหายโรคถ้ำวิญญาณดวงที่สามและศูนย์โลกันไม่มีอยู่ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ภายในภาพลวงตาของวังหลินเมื่อเขาลืมตาแก่นแท้จริงเท็จจึงรวมตัวกัน ขณะวังหลินกำลังฟื้นคืนแก่นแท้ของร่างอวตารตัวเองเจ้าอสูรโลกันด้านล่างกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆมันออกมาจากดาราจักรอัญเชิญนาทีและมาถึงดาราจักรทะเลเมคา ตอนนี้ในทะเลเมคา มีกลุ่มคนกำลังท่องทะยานผ่านดวงดาว คนกลุ่มนี้นำโดยชายชรา4คนและมีอีก100คนติดตามเป็นขบวนขณะพวกเขาทะยานผ่านดวงดาวจึงเกิดเป็นเสียงดังสนั่น หลายคนเปล่งกลิ่นอายทรงพลังเนื่องจาก4คนที่นำหน้าแข็งแกร่งสุดพวกเขาใช้วิชาบางอย่างทำให้สัมผัสวิญญาณแต่ละคนเชื่อมต่อกันเหนือศีรษะแต่ละคนมีน้ำเต้ายักษ์สีเขียวล้วนมีอักขระหลายอย่างเลือนหายไปตามกาลเวลาข้างในน้ำเต้ามีกลุ่มก้อนสายหมอกสีเขียวที่ดูเหมือนกำลังชี้ทางพวกเขา ชายชรา4คนเดินทางและหยุดเป็นพักๆโค้งให้กับ น้ำเต้าและประสานสัมผัสวิญญาณให้รอยออกไปราวกับสื่อสารกับน้ำเต้า สี่ชายชราคือสี่ขุนพลแห่งแดนสวรรค์โบราณ ด้านหลังเหล่าเทพคือผีเฒ่าจางในชุดคลุมเต่า เขาไม่สนใจเหล่าเทพเบื้องหน้าและดูเหมือนไม่สนใจตัวตนของอีกฝ่ายด้วยหลังจากเจ้าอสูรโลกันกลืนกินเทียนหยุนเข้าไปมันจึงกลายเป็นเต๋าแห่งสวรรค์หากมันไม่ต้องการให้คนอื่นตัวจับกลิ่นอายได้ก็ยากจะมีใครหามันเจอหากอยู่ด้านนอกถ้ำ เต๋าแห่งสวรรค์มีข้อตำหนิแต่ในโลกถ้ำแห่งนี้มันไร้เทียมทาน ตอนนี้แม้แต่เหรียญเต้าเฟยก็ไม่สามารถตรวจจับเต๋าแห่งสวรรค์ได้ จนทำให้เขาถูกกลืนกินแม้อสูรโลกันจะอยู่ในทะเลเมคามานานกระทั่งผีเฒ่าจางก็ไม่สังเกตเห็นมัน ส่วนสี่ขุนพลก็ไม่อาจจับสังเกตได้สัมผัสวิญญาณของแต่ละคนทรงพลังมากพอจนปกคลุมทั่วทะเลเมคาแต่ก็ไม่เจอเจ้าอสูรโลกันทั้งยังไม่อาจสัมผัสวังหลินที่กำลังนั่งอยู่บนหลังเจ้าอสูรโลกันได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเทียนหยุนถึงสามารถอยู่ในดาราจักรอัญเชิญนาทีได้เป็นหลายร้อยปีโดยไม่ถูกค้นพบ ร่างดั้งเดิมของวังหลินกำลังนั่งอยู่บนหลังของเจ้าอสูรโลกัน ร่างอวตารกำลังควบแน่นแก่นแท้อยู่ข้างๆและลอกคลื่นที่แผ่กระจายผ่านไปทั่วทะเลเมคาไม่อาจซ่อนเอาไว้ได้แต่ก็ถูกเหล่าเทพและสี่ขุนพลตรวจเจอ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะค้นหาด้วยสัมผัสวิญญาณมากแค่ไหนก็ไม่เจอสิ่งใด ในสัมผัสวิญญาณพวกเขาไม่มีเจ้าอสูรโลกัน มันเป็นเพียงแค่อวกาศสงบนิ่ง ผีเฒ่าจางที่กำลังติดตามมาถึงกับขมวดคิ้ว มองไปทางนั้น เขาขมวดคิ้วแต่ท้ายสุดก็ยังไม่พบอะไร นี่มันประหลาดผีเฒ่าจางดวงตาสว่าง วังหลินไม่รู้เรื่องนี้ร่างดังเดิมกำลังหลับไหลเพื่อฟื้นพลัง ส่วนร่างอวตารกำลังฟื้นคืนแก่นแท้ หลังจากแก่นแท้จริงเท็จปรากฏขึ้น วังหลินยกแขนขวาขึ้น และเปิดฝ่ามือซ้าย แก่นแท้นามธรรมชนิดที่3คือ แก่นแท้เวรกรรม เปิดฝ่ามือคือเหตุแห่งกรรม ปิดฝ่ามือคือผลแห่งกรรม แก่นแท้เวรกรรมรวมกันในมือของวังหลิน พลังที่มองไม่เห็นควบแน่นอยู่ในนั้น ต่อจากนั้นเป็นแก่นแท้สังหารและแก่นแท้เขตอาคมที่ถูกอัญเชิญกลับมา และควบแน่นเจ็ดแก่นแท้ค่อยๆ โคจรอยู่ในร่างของวังหลิน ขณะที่แก่นแท้เคลื่อนไหว วิญญาณดั้งเดิมของเขาจึง ค่อยๆปรากฏออกจากแก่นแท้ทำให้วังหลินเปลี่ยนกลับมายังวิถีก่อนหน้าที่ร่างอวตารจะแตกสลาย ความแตกต่างเดียวคือ ตอนนี้ไม่มีวิญญาณอวตารของเทียนหยุนอยู่ เมื่อร่างอวตารฟื้นคืนได้สมบูรณ์ร่างดั้งเดิมลืมตาตื่น มองร่างอวตาร หลังจากนั้นทั้งสองจึงรวมเป็นหนึ่ง วังหลินดวงตาส่องสว่าง หลังจากค้นพบว่าไม่ติดขัดอะไรจึงมองออกไป ในเมื่อข้ามีสิทธิ์ในการควบคุมชีวิตแล้ว ฉะนั้นข้าต้องเดินทางไปยังดาวเบญจธาตุที่นั่นมีความลับหลายอย่าง กองกำลังสุดท้ายในโลกแห่งถ้ำก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ชัดเจนว่ากองกำลังนี้กุมความได้เปรียบในตอนท้าย เช่นเดียวกับเทียนหยุน ในเมื่อพวกเจ้าชอบซ่อนตัวในที่มืด ข้าจะบังคับให้ออกมา ให้ได้รู้ว่าโลกถ้ำแห่งนี้ไม่ได้เป็นของพวกคนนอก หลังจากบังคับให้กองกำลังที่ซ่อนตัวออกมา การแข่งขันหาวิญญาณดวงที่3จะได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ จากมุมมองของวังหลิน เทียนหยุนคือหนามที่ถูกถอดออกไปแล้ว ไม่เช่นนั้นคงมีตัวแปรที่คาดไม่ถึงหลายอย่างในอนาคต หนึ่งในนั้นอาจร้ายแรงได้ เรื่องนี้ถือเป็นความจริง ตอนนี้เทียนหยุนถูกวังหลินทำร้ายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือหนามแห่งที่สองเราเทพจากสำนักกุยยี่ คนนอกพวกนี้คือหนามเล่มที่สอง เขากำลังจะเผยพวกมันให้โลกได้เห็น นี่เป็นการประชันหนึ่งเช่นกัน เป็นการประชันของผู้มีอำนาจ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าใครจะตามหาวิญญาณดวงที่สามเจอก่อน ขณะวังหลินคิด เจ้าอสูรโลกันด้านล่างได้ทะยานไปข้างหน้า และมาถึงส่วนลึกของทะเลเมคา ในเวลาเพียงไม่นาน ด้วยคำสั่งของวังหลิน มันจึงหลับตาลง และกำลังจะเดินทางเข้าสู่ดาวจักรฟ้ากระจ่าง ทว่าในจังหวะนั้นวังหลินอุทานออกมา เขามองออกไปไกลและดวงตาวาวโรจน์ไม่นานนักมีลำแสงมากกว่า100สายปรากฏขึ้น ทั้งหมดกำลังมุ่งมาหาวังหลิน คนข้างหน้าสี่คนมีน้ำเต้าอยู่เหนือศีรษะ น้ำเต้าเปล่งควันสีเขียวราวกับพายุวังหลินนั่งอยู่บนหลังของเจ้าอสูรโลกันด้วยท่าทีสงบนิ่ง จ้องมองแสงที่กำลังเข้าใกล้แต่ไม่ได้ให้ความสนใจ วังหลิน ลำแสงมากกว่า100สายก็หยุดเสียงตกตะลึงดังขึ้นจากสี่ชายชราที่นำอยู่ข้างหน้า คนที่เอ่ยขึ้นคือขุนพลมังกรฟ้าเขามองวังหลินโดยเฉพาะเจ้าอสูรโลกันหัวใจของขุนพลมังกรฟ้าเต้นไม่เป็นจังหวะอสูรนี้มันคือตัวอะไรกันเขาไม่รู้ว่ามันคืออสูรโลกันและไม่รู้ว่ามันคือเต๋าแห่งสวรรค์อีกทั้งนอกจากราชันเทพสีรุ้งไม่มีใครเคยเห็นร่างจริงของเต๋าแห่งสวรรค์พวกเขารู้แต่ว่ามันเป็นเพียงก้อนสายหมอกเท่านั้น วิหกเพลิงเต่าดำพยัคฆ์ขาวต่างก็ตกตะลึง สายตาแต่ละคนจ้องไปยังอสูรโลกันด้านล่าง เหตุผลที่พวกเขาตกตะลึงเป็นเพราะสัมผัสวิญญาณที่กระจายออกมาตลอดเวลาแต่กลับไม่สามารถตรวจจับวังหลินได้ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาเห็นด้วยตาตัวเอง คงไม่เชื่อว่าวังหลินอยู่ที่นี่แม้กระทั่งตอนนี้พวกเขาใช้สัมผัสวิญญาณก็ยังเห็นแต่เพียงดาราจักรสงบนิ่ง ราวกับวังหลินและอสูรด้านล่างไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่ ทั้งสี่คนจะไม่กระวนกระวายได้อย่างไร ทั้งสี่มองหน้ากันและต่างก็เห็นความตกตะลึงและเกิดความสับสนกันทั้งหมดผีเฒ่าจางตกตะลึงมากกว่าเดิมขณะจ้องเขาไม่รับรู้ถึงอันตรายจากวังหลินได้เลยแต่อสูรด้านล่างวังหลินทำให้เขาสัมผัสอันตรายได้ชัดเจน ท่านเรียกหาข้าทำไม วังหลินมองเหล่าเทพมากกว่า100คนได้ท่าทีสงบไม่มีคนไหนเป็นภัยคุกคามมีเพียงสี่ขุนพลที่คู่ควรให้มอง หลังจากกวาดสายตาเขาจึงสังเกตเห็นน้ำเต้าที่ลอยอยู่เหนือสี่ขุนพล น้ำเต้าเปล่งพลังปานสวรรค์ช่างน่าอัศจรรย์ ขุนพลมังกรฟ้าระงับอาการตกใจ เราไม่เจอสหายเซียนหวังตั้งแต่แยกทางกันตอนนี้ได้พบเจอกันแล้วข้าสงสัยว่าสหายเซียนจะไปที่ไหน ดาราจักรฟ้ากระจ่าง หลังจากเอ่ยขึ้นมาเจ้าสู่โลกันนั้นจึงลอยขึ้นไปข้างหน้า เขาไม่เวลามายุ่งกับคนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นสี่ขุนพลหรือผีเฒ่าจางก็ไม่สามารถทำให้วังหลินหยุดได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากเขาต้องการจะไปใครก็หยุดเขาไม่ได้ สี่ขุนพลมองหน้ากันมองอสูรโลกันนั้นสายตาแต่ละคนเกิดความประหลาด ขุนพลมังกรฟ้าเคลื่อนตัวไปข้างหน้าทำไมสหายเซียนหวังถึงรีบจากไปเช่นนี้ เราได้ทำข้อตกลงกันแล้วหลังจากเรามาถึงแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหากับแดนสวรรค์ของเจ้าหรือสังหารใครในถ้ำ ตอนนี้สหายเซียนรีบจากไปเช่นนี้มีเรื่องเร่งด่วนหรือไม่วังหลินก็เริ่มไม่พอใจมองอีกฝ่ายนั้นผ่านไปสักพักจึงเอ่ยว่าหลีกทางสหายเซียนหวังอย่าเพิ่งโกรธเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเราเพิ่งพบอสูรตัวนี้ว่ามันประหลาดดี มันสามารถหลีกเลี่ยงสัมผัสวิญญาณได้ ข้าสงสัยว่าสหายเซียนไปเจออสูรตัวนี้ที่ไหนกัน ขุนพลพยัคฆ์ขาวยิ้มและก้าวเดินออกมา ขณะเดียวกันขุนพลเต่าดำก็ได้ก้าวออกมาปรากฏด้านซ้ายของวังหลิน ขุนพลวิหกเพลิงลังเลอยู่และก็ตัดสินใจปิดเส้นทางวังหลินไม่นานนักเหล่าเทพมากกว่า100 คนเข้าไปชิดล้อมรอบวังหลินและอสูรโลกัน สหายเซียนหวังข้าได้ยึดถือข้อตกลงของเราดังนั้นไม่ควรทำให้ความสัมพันธ์ย่ำแย่ไม่เช่นนั้นอาจมีเรื่องเกิดขึ้นกับแดนสวรรค์น้อยของเจ้า ขุนพลเต่าดำเนี่ยพูดขึ้น วังหลินมองดูเหล่าเทพแต่สายตากลับสงบ สหายเซียนหวังเจ้ามีคันศรหลีกวงเราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับเจ้าเจ้าเพียงแค่บอกข้ามาว่าไปได้อสูรตัวนี้มาจากที่ไหน ขุนพลมังกรฟ้านั้นมองอสูรโลกันด้วยความโลภข้าเชื่อว่าสหายเซียนจางกำลังสนใจในต้นกำเนิดของเจ้าอสูรตัวนี้ขุนพลเต่าดำเป็นคนเจ้าเล่ห์เขามองไปยังผีเฒ่าจางที่อยู่โดดเดี่ยวด้านหลัง ผีเฒ่าจางก็เผยรอยยิ้มโดยอายุของเขาจึงเป็นคนเจ้าเล่ห์ การที่สี่ขุนพลกล้าหยุดวังหลินเป็นเพราะเขายังติดตามพวกนี้ ตอนที่เขายังเยาว์วัยมักจะยืมพลังคนอื่นเข้ากดดันอีกฝ่าย เขาสนใจอสูรตัวนี้ดังนั้นพอคิดจึงพยักหน้า ข้าสนใจอสูรตัวนี้จริงหากเจ้ายอมบอกข้าให้สัญญากับเจ้าหนึ่งเรื่องสหายเซียนเพียงแค่อสูรตัวเดียวเจ้ายอมเสียการยิงคันศรหลีกวงหลายดอกเชียวหรือ มันคุ้มค่ากันหรือไม่นอกจากนี้เจ้าเหลือให้ยิงกี่ครั้งเชียวเจ้าบอกเราได้หรือไม่ว่าเจออสูรตัวนี้ที่ไหนหรือหากเจ้าให้เรายืมมันข้าจะปล่อยเจ้าไปทันทีต่อให้เจ้าจะไม่ยอมให้ข้ายืมในเมื่อเราต่างเป็นสหายกันข้าไม่ขัดขวางเจ้าอยู่ดีแต่ปัญหากับการร่วมมือจากเราอาจไม่ได้มีเซียนหลงเหลือในถ้ำมากนัก ขุนพลมังกรฟ้ายิ้มแทนจะไปค้นหาวิญญาณดวงที่สามท่านกลับมีปัญหากับข้าดูเหมือนความเจ็บปวดก่อนหน้าจะไม่ลึกมากพอก็ดีข้าจะให้ท่านได้รู้สึกเจ็บปวดมากเสียจนถึงกระดูกไปเลย วังหลินยืนขึ้นแขนซ้ายยื่นออกไปหยิบขวานแยกสวรรค์ออกมาโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ